สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันธุ์หายากนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาศึกษาเกี่ยวกับรูปภาพนะครับปีย้อนยุคนะครับปี 2564 นะครับหรืออีกหนึ่งรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นรวมใจศิษย์ของหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแคนะครับหรือว่าวัดโฆสิตาราม นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ดูนะครับรูปย้อนยุคนะครับปี 2564 นะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนะครับหรือวัดบ้านแคนะครับปีนี้ปี 64 นะครับทางวัดก็ได้จัดนะครับ ให้จำหน่ายบูชานะครับรูปภาพย้อนยุคของหลวงพ่อกวยนะครับ มีอยู่ 6 แบบนะครับซึ่งแต่ละแบบเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป นะครับซึ่ง 6 แบบเนี่ยนะครับผมก็ได้เช่าบูชามาเนาะนะครับไม่ใช่จากวัดนะครับเพราะตอนนั้นผม ช่วงโควิดเนาะผมไม่วัดปิดนะครับช่วงวัดเปิดผมก็ไม่ได้ไปนะก็บูชาจากพี่ๆในเพจนะครับพระเครื่องหลวงพ่อกวยเนาะ ออกจากวัดเนี่ยนะครับราคาผมคิดว่าน่าจะประมาณสักบานละประมาณสัก150กว่าบาทนะครับแต่ผมบูชาออกจากวัดมาเนี่ยนะครับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ จาก150ผมจะบูชามาประมาณบาทละ200 250นะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้ไปกราบหลวงพ่อเนาะช่วงโควิดด้วยช่วงวัดปิดด้วยนะครับก็เลยบูชาจากพี่ๆนะทางเพจนะครับมาดูนะครับรูปแรกนะครับที่นะทางวัดได้สร้างนะครับก็รูปนี้นะครับเขาเรียกว่าย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคปีหลัง ตะวันนะครับย้อนยุครุ่นแรกเลยนะครับ ข้างหน้าก็เขียนว่าหลวงพ่อกวย ชุตินธโรวัดโฆสิตาราม อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ ทุกแบบนะครับจะเป็นแบบนี้หมดข้างล่าง นะครับ รุ่นที่2นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับแบบที่2เนี่ยจะเป็นรุ่นนะครับรุ่นย้อนยุคนะครับ เรียกว่าหลวงพ่อนั่งไม้กระดาน3แผ่นนะครับจะเห็นว่าไม้กระดานอยู่ข้างหลังนะครับหลวงพ่อนั่งนะครับก็1 2 3นะครับข้างหน้าก็เหมือนเดิมนะครับเขียนหลวงพ่อกวย ชุตินธโรวัดโฆสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทเหมือนกันทุกรูปเลยนะครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ นะครับต่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทางวัดจัดสร้างในปี 64 นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่น นะย้อนยุคปี 21 นะครับหรือเขาเรียกว่าปีย้อนยุคยันคู่นะครับเป็นภาพขาวดำ นะครับถ้าองค์จริงๆตอนนี้ก็โอ้โห หลักหลายหลายหมื่นแล้วนะครับ ไม่มีบุญบารมีก็โอ้โหไม่ถึงนะครับว่าบูชารุ่นไหนก็ได้นะครับรูปหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับทุกรูปนะครับต่อมานะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นแบบครึ่งองค์นะครับเขาเรียกย้อนยุคปี09แบบครึ่งองค์นะครับรูปขาวดำเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับเอารูปนี้ก่อนเนาะไล่เรียงนะครับอันนี้รูปเต็มองค์นะครับอันนี้รุ่นย้อนยุคปี12นะครับด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกแบบเลย นะครับ ต่อมานะครับ รุ่นสุดท้ายแบบสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเต็มองค์เหมือนกันนะครับแบบยืนนะครับแบบยืนอันนี้ก็เรียกว่า ย้อนยุค หลวงพ่อให้น้ำมนต์นะครับ ทุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับจะมีตัวปั๊ม นะครับเห็นไหมครับ ปั๊มยันทะลุจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับสีดำจะเห็นชัดมากนะครับเห็นไหมครับ นะครับน่าจะเป็นยันนะนะครับแล้วก็พิมพ์แล้ว64นะครับทุกใบเลยนะครับท่านผู้ชมจะปั๊มสีดำจะเห็นชัดมากนะครับ นะครับสะท้อนแสงออกมา เห็นไหมครับ ทุก นะครับต้องเก็บรายละเอียดให้ดีนะครับตัวปั๊มต้องชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าของปลอมออกมายังแต่ปี63เนี่ยออกมาแล้วนะครับอันตรายมากนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม สีขาวนี่ไม่ค่อยจะเห็นเนาะ นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับทุกรุ่นเลยนะครับจะมีตัวปั๊มนะครับปั๊มนูนจากด้านหลังมาด้านหน้า นะครับสีขาวจะแทบ มองไม่ค่อยเห็นนะครับเห็นก็แวบๆนะครับไม่ค่อยชัดนะครับไม่เหมือนสีดำนะครับซึ่งปี64เนี่ยนะครับมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับลองพลิกดูก็ด้านหลังนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกรุ่นเลยทุกแบบเลยนะครับมีความพิเศษน่าเก็บมากนะครับปี64เนี่ยนะครับ ซึ่งโอ้โหทุกแบบนะครับจะมีแผ่นทองแดงนะครับแผ่นทองแดง และเขียนยันนะครับ น่าจะเป็นยันอิติปิโส อิปิหรือว่ายันโชคลาภนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับและข้างล่างก็เขียนวัดโฆสิตาราม2564นะครับซึ่งปีทุกๆปีทุกรุ่นทุกของทุกๆปีแทบจะไม่มีนะครับมีรุ่นเนี้ยปี64นะครับเป็นพิเศษมาก นะครับซึ่งราคาปัจจุบันนะผมคิดว่าโอ้โห ตอนนี้นะครับผมไปดูในเพจ ดังๆของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ปล่อยกันนะประมาณ250นะครับ250 280นะครับปี63เนี่ยโอ้โหต่อบานนะครับตอนนี้เนี่ย บานละประมาณสัก300ถึง450นะครับต่อ1บานนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โหพระหลวงพ่อแพงมากเลยนะครับอนาคตไกลมากนะครับรีบๆสะสมนะครับไม่ว่ารุ่นไหนปีไหนศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับยิ่งรูปภาพของหลวงพ่อตอนนี้ผมไล่เก็บหมดนะครับ โอ้โหไล่เก็บตั้งแต่ปี39นะครับ39ก็แพงมากนะครับหลวงพ่อบอกว่ารูปของหลวงพ่อทุกรูปนะครับจะทันหรือไม่ทันนะรูปหลวงพ่อได้อธิษฐานจิตไว้แล้วนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับรุ่นประสบการณ์ต่างๆนะครับแต่ที่ผมตกใจมากนะครับตอนนี้นะปีรูปภาพย้อนยุคปี58ราคาเริ่มลงแล้วเพราะว่ามันหายาก นะครับหายากด้วยและราคาแพงสูงด้วยนะครับแต่ที่ตอนนี้ที่ผมเห็นในเพจเนี่ยโอ้โหที่ราคาพุ่งขึ้นมากคือรูปภาพย้อนยุคปี61ของหลวงพ่อโอ้โหบาน1 500-600ก็มี800ก็มีประมูลแข่งกัน นะครับดังเพราะอะไรนะครับดังเพราะประสบการณ์ครับเหมือนปี58นะครับเริ่มต้นมาก็ไม่แพงหรอกครับแต่หลังๆมาเริ่มมีประสบการณ์คนแขวนเกิดอุบัติเหตุ นะครับไม่เป็นไรนะเป็นเรื่องประสบการณ์ที่ราคาของพระเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมาก นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะครับเสียงก็ตอนนี้ลำโพงเนาะซื้อ iPhone ใหม่ก็ลำโพงก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับต้องเปลี่ยนหัวปลั๊ก iPhone ใหม่นะครับอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับรูปปีย้อนยุคนะครับ ปี64นะครับหรือรุ่นรวมใจศิษย์นะครับช่วงนี้ว่าจะไปกราบหลวงพ่อโควิดรอบ3มาอีกแล้ววัดปิดอีกแล้วนะครับไม่มีโอกาสได้ไปนะครับรอนะครับรอโควิดหมดนะครับมีโอกาสก็คงจะได้นะครับไปกราบหลวงพ่อ นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก Subscribe นะครับฝากติดตามผมนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปEP หน้านะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องย้อนยุคนะครับปี39นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเอาสามารถทดแทนปี21ได้สบายมากนะครับปี21ไปไกลแล้วหลักหลายหมื่นนะครับปี39ตอนนี้เริ่มราคาแพงสูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะนะครับเหรียญตาโล่นะครับหลังหนุมานนะครับหลังยันนะครับตอนนี้ก็ โอ้โห หลักหมื่นกว่าๆแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ภาคเหนือผมก็พยายาม หลัก 5-6 พันก็มี 8,000 ก็มีเกือบหมื่นก็มีนะครับ EP หน้านะครับผมจะพาไปชมนะครับวิธีการดูนะครับวิธีการดูตำหนิ นะครับรายละเอียดต่างๆของปีย้อนยุคนะครับพระเครื่องปี39อันนี้ก็ศรีวลีนะครับปี39นะครับอันนี้ก็ ปกโพ9ใบนะครับอันนี้ก็ปกโพ9ใบนะครับมีใบรับรองให้ นะครับปกโพ9ใบปี 39และอีกรุ่นหนึ่งนะที่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็อันนี้ก็แหวกม่านนะครับ ปี 39นะครับสวยๆนะครับพรุ่งนี้นะครับผมได้บูชานะครับแหวกม่านมาราคาก็หลายหมื่นกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ จะพาท่านผู้ชมนำมาศึกษาดูตำหนิรายละเอียดต่างๆนะครับ พระที่ทันหลวงพ่อนะครับ แต่ปี 39เนี่ยโอ้โหตอนนี้ ดังมากราคาก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะมีประสบการณ์นะครับเกจิดังๆมากมายนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อพร้าวนะครับ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยมาปลุกเสกนะครับ มีตำนานเล่าขานกันมาตอนนี้ราคาสูงขึ้นนะครับ วันนี้ถ้าไม่เก็บเนี่ยอนาคตโอ้โหผมคิดว่าราคาอาจจะหลายหมื่นนะครับ ปี 39 ใช้แทนนะครับ ปี 21 ได้สบายมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ฝาก Subscribe นะครับ ฝากติดตามนะครับ ครูนอกกรอบคนนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ รอติดตามนะครับ สวัสดีครับ